ดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าก่อน สวัสดีตอนเช้าก่อน
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
<laughs> ไอคิว
ส่วนไอคิวก็บอกว่าสวัสดีครับ
นี่น้องเล่นนี่ นี่ปลาโลมาน้องนี่ปลาโลมาสีชมพู
มันไม่ใช่ปลาโลมามันเป็นปลาวาฬ
ปลาวาฬบ่
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนไหนชะเง้อมองป้อเหรอ ไอคิวมันมอง อ้าวโหน้ำลายแล้ว
พ่อน้ำลายทำไมคะ
ไปไหน นู้นมันมีมอ มอ นี่อันนี้อันนี้อะไร ไอ้
คน
คน คนจ๋วย อันนี้คนไหน อันนี้เด็กดื้อ แนวแนวตกนะ นี่นี่นี่
เฮ้ย เดี๋ยวตกเลย ตกเอาไง ตก เดี๋ยวก็เจ็บอ่ะ
ไหนไปกอดพี่เด้
ไม่ห้ามกอดห้ามกอด
ห้ามกอดห้ามกอด เร็วไปกอดพี่ ไอคิว ไปกอดพี่เลย
ไปไปหาป้า
มองหน้า <laughs> เออเอาไงเอากัน เออ เออเข้าไป ไหนไหนหันหน้ามองหน้าแม่ ไอคิว นี่มาพี่ วิมอมอมอ นี่อ่า <laughs>
แม่หนูมีไอเดียละ
ไอเดียอะไร
รู้ไหม